ได้เวลาเปิดเผยเคล็ดลับตัวบำรุงริมฝีปากของแวร์แล้วค่ะ ว่าแวร์ใช้ตัวไหนบำรุงนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเดียวจบเลยค่ะ พกพาไปไหนสะดวกสบายมากๆเลย นั่นก็คือเจ้าตัว Love Vella Organic ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นลิปบำรุงออร์แกนิกค่ะ ที่ไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ขั้นตอนของการเพาะปลูก จนถึงขั้นตอนของการผลิตเลยนะคะออร์แกนิกจริงๆเลยค่ะ เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ Love Vella นะคะจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของปากดำคล้ำเสียนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ริมฝีปากของเรานี่นะคะ เรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วยนะคะ เวลาทานะคะต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เหนียวปากนะคะ ตัวนี้ไม่มีสารอันตรายค่ะ แถมยังอ่อนโยนต่อผิวที่บอบบางนะคะ เด็กและก็คนท้องนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะลิป Love Vella นะคะออร์แกนิกสามารถทาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ หรือจะทาเป็น sleeping mask นะคะ ใช้ทาบำรุงตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ตื่นมาแล้วนะคะ ปากเราจะได้นุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ใครนะคะที่อยากมีริมฝีปากสุขภาพดีอมชมพูโดยที่ไม่ต้องสักปากหรือว่าไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ แวร์แนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะลิป Love Vella ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแวร์จะทิ้งพิกัดไว้เหมือนเดิมนะคะ